ก็สวัสดีครับ สมาชิก Forex ทุกท่านนะครับ ช่วงค่ำนี้เราก็มาเทรดทองกันนะครับ ก็ time frame ผมเทรดไปใน time frame หนึ่ง เอส นะครับ เมื่อกี้นะครับ ก็กำลังขึ้นเลยนะครับ แต่ว่าดูจากแท่งสีแดงก่อนหน้านี้นะครับ มันน่าจะไปชน ที พี นะครับ น่าจะเนาะก็ลุ้นกันไปครับ ลุ้นกันไป ก็เทรดไปใน ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ หลอตนะครับ ก็รอดูนะครับว่าจะชน ที พี หรือเปล่า วันนี้ก็กำไรไปนิดหน่อยนะครับ จากต้นทุนที่โบรกเขาให้มานะครับ โบรกเขาให้มาสมาชิกใหม่ สามสิบห้า ดอลลาร์นะครับ ใครที่สนใจก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับ สมัครกันได้นะครับ รอดูรอผลดูครับ ว่าจะชน ที พี หรือเปล่านะครับ อีกนิดเดียวนะครับ อีกนิดเดียวจะชน ที พี แล้วครับ เอาแค่นี้พอนะครับ ดูดิมันจะพุ่งถึง ที พี ไหม ลุ้นกันอีกนิดนึงครับ อีกนิดนึง จะไปถึงไหม ตอนนี้กำไรอยู่ที่ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ จะมีแรงส่งหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันมีแท่งสีเขียวก่อนหน้านี้นะครับ ที่เป็นเส้นเล็กๆนะครับ มันน่าจะหมดแรงแค่นี้นะครับ เอาไงดี จะปิดเลยไหม เพราะว่าผมเล่นสั้นนะครับ เล่นสั้น จะมีแรงส่งหรือเปล่านะครับ เล่นสั้นเก็บปั้นหลอดกันไปนะครับ โอเค เตรียมตัวปิดนะครับ เตรียมตัวปิดเอาแค่หนึ่งเหรียญนะครับ ปิดแล้วครับ ถือว่าชนะไปนะครับ อ่า โอเค คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ อ๋อ ลืมไปครับ ลิงก์สมัครรับ สามสิบห้า ดอลลาร์ อยู่ใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับ